ไก่กุ๊กครึ่งซีก แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชาวนาอยู่คนหนึ่งเขาครอบครองครอบครัวไก่อยู่หลายตัวพวกมันอยู่กันสุขสบายดีเว้นแต่เจ้าตัวสุดท้องที่ไม่ค่อยเหมือนพี่น้องสักเท่าไหร่ มันแปลกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูประหลาดครั้งแรกที่มันลืมตาดูโลกจากเปลือกไข่แม่ของมันถึงกับร้องจากเพราะมันดูเหมือนถูกตัดขาดเป็นสองท่อน มันมีขาข้างเดียวปีกข้างเดียวและตาดวงเดียวหัวครึ่งเดียวและจะงอยปากอีกครึ่งเดียวแม่ของมันส่ายหัวอย่างน่าเศร้ามองไปที่มันแล้วบอกว่า ลูกของฉันเกิดมาเป็นเพียงลูกเจี๊ยบครึ่งซีกเขาคงไม่มีวันเติบใหญ่เป็นพ่อไก่หล่อเหลาอย่างพี่ๆของเขาเป็นแน่ และนั่นแหละค่ะ เธอถึงเรียกมันว่าไก่กุ๊กครึ่งซีกถึงแม้ว่าเจ้าไก่กุ๊กครึ่งซีกจะแปลกประหลาดรูปร่างที่ดูพิกลพิการของมันแม่ของมันกลับพบว่ามันไม่อยากที่จะอยู่ใต้ปีกของการปกป้องของแม่ และนิสัยของมันนั้นก็ช่างต่างกับพี่ๆซะเหลือเกินตามที่เห็น พวกนั้นเป็นไก่นิสัยดีว่าง่ายแต่เมื่อแม่เรียกให้กลับมาที่กรงมันกลับแสร้งเป็นไม่ได้ยิน เมื่อมันเติบโตขึ้นมันกลายเป็นไก่ที่ทรนงและไม่เชื่อฟังเอาเสียเลยและมันก็ปฏิบัติต่อแม่อย่างหยาบคาย และใช้อารมณ์กับไก่ตัวอื่นๆอย่างไม่ใยดี วันหนึ่งมันเดินทางออกไปไกลกว่าปกติ ตอนที่มันกลับมามันทำเป็นเดินกร่างใส่แม่ของมัน พร้อมกับกระโดดและเตะขาออกซึ่งเป็นรูปแบบการเดินของมันและใช้ตาดวงเดียวช่างกล้ามองจ้องไปที่เธอและพูดว่า
แม่ฮะ ผมเบื่อกับชีวิตนี้เต็มทนในฟาร์มกระจอกนี่ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ก็แค่ทุ่งข้าวโพดให้มองไปวันๆ ผมจะเข้าเมืองละ ผมจะไปหาพระราชา
เข้าเมืองเหรอกุ๊กกูครึ่งซีกทำไมล่ะลูกเพ้อเจ้อไปแล้วมันเป็นการเดินทางที่ไกลมากสำหรับไก่ที่โตแล้วไก่ที่น่าสงสารอย่างลูกคงจะเหนื่อยอ่อนก่อนที่จะถึงครึ่งทางด้วยซ้ำไปนะลูก ไม่ไม่อยู่บ้านกับแม่เถอะนะแล้ววันหนึ่งตอนที่ลูกโตพอเราจะท่องไปด้วยกันนะลูก แต่กุ๊กกูก็ได้ตัดสินใจแล้วและเขาก็จะไม่ฟังคำแนะนำใดๆของแม่
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่พวกเราต้องมาแออัดกันอยู่แบบนี้ ในที่คับแคบแบบนี้ ในเมื่อผมจะเจอสนามของตัวเองแล้ว ก็ที่ปราสาทของพระราชายังไงเล่า
มันเดินออกไปบนถนนที่ทอดไปยังเมืองหลวงของพระราชา ทำตัวให้น่ารักและมีมารยาทกับทุกคนที่ลูกเจอล่ะ แม่ของมันบอกแบบนั้นแล้ววิ่งตามไปแต่มันก็รีบเร่งที่จะออกไปและไม่ทันจะได้ตอบเธอหรือแม้แต่จะเหลียวหลังไป หลังจากนั้นเองในวันเดียวกันมันก็ใช้ทางลัดผ่านทุ่งหญ้ามันเดินผ่านธารน้ำไปกระแสน้ำถูกอัดอยู่มีเศษวัชพืชและต้นไม้น้ำมาอุดตันจนทำให้น้ำไหลไปต่อไม่ได้ โอ้เจ้ากุ๊กกูครึ่งซีกมาช่วยฉันเอาเศษวัชพืชพวกนี้ออกไปทีสิ เจ้ากุ๊กกูครึ่งซีกส่ายหัวและส่ายขนที่หางอันยุ่งเหยิงเป็นการตอบสนอง
เธอคิดว่าฉันไม่มีอะไรทำที่ดีกว่านี้งั้นเหรอฉันต้องมาเสียเวลาทำเรื่องอะไรอย่างนี้เนี่ยนะทำเองเถอะ อย่ามายุ่มย่ามกับนักเดินทางมีธุระสำคัญอย่างฉันเลย ฉันจะเข้าเมืองไปหาพระราชา
กุ๊กกูครึ่งซีกย่ำเท้าออกไป ไม่นานนักมันก็มาเจอกับไฟที่ถูกทิ้งไว้โดยพวกยิปซีในป่ามันไหม้อย่างแผ่วเบา และอีกไม่นานก็คงจะมอดลง
โอ้เจ้ากุ๊กกู อีกไม่กี่นาทีฉันคงจะดับลงเป็นแน่ เว้นเสียแต่ว่าเจ้าพอที่จะใส่เศษไม้และใบไม้แห้งให้กับฉันหน่อยช่วยด้วยไม่งั้นฉันตายแน่ ฉันมีอย่างอื่นต้องทำ ก็รวมเศษไม้เองสิอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะเข้าไปในเมือง ฉันจะไปหาพระราชา
กุ๊กกูครึ่งซีกย่ำเท้าออกไป เช้าวันถัดไปมันใกล้ถึงเมืองเต็มทีมันเดินผ่านต้นเกาลัดซึ่งกิ่งก้านสาขาของมันพันลมเอาไว้อย่างยุ่งเหยิง
โอ้ เจ้ากุ๊กกู กระโดดขึ้นมาบนนี้และช่วยปล่อยฉันเป็นอิสระจากกิ่งไม้หน่อยฉันขยับไม่ได้ไม่สบายตัวเอาซะเลย ก็ความผิดของนายเองนี่ ฉันคงเสียเวลาช่วงเช้าหยุดช่วยนายไม่ได้หรอก ขยับเองก็แล้วกันอย่ามาทำให้ฉันเสียเวลา ฉันจะเข้าไปในเมืองไปหาพระราชา
กุ๊กกูครึ่งซีกย่ำเท้าออกไปมันตื่นเต้นยิ่งนักหอคอยและหลังคาของเมืองใหญ่โผล่ขึ้นมาให้เห็น เมื่อมันเข้าเมืองไปมันก็เห็นพระราชวังพร้อมทหารยืนเฝ้าด้านหน้า มันรู้แล้วว่าที่นี่น่าจะเป็นวังของพระราชามันกระโดดอย่างมุ่งมั่นไปยังหน้าประตูและรอจนกระทั่งพระราชาเสด็จออกมาแต่มันกระโดดผ่านไปยังด้านหลังหน้าต่างบ้านหนึ่ง พ่อครัวก็เห็นมันเข้า
นี่แหละที่ฉันต้องการพระราชาเพิ่งมีบัญชาพอดีพระองค์อยากเสวยซุปไก่เป็นพระกยาหารค่ำ
เขาเปิดหน้าต่างออกไปอาแขนออกจับเจ้ากุ๊กกูครึ่งซีกได้และใส่มันลงไปในหม้อซุปที่อยู่ข้างเตาไฟ น้ำสัมผัสได้ถึงหัวของกุ๊กกูครึ่งซีก ขนของมันจุ่มลงไป
น้ำ น้ำ
มันร้องอย่างจำนน
ได้โปรดเมตตาฉันอย่าทำให้ฉันต้องเปียกแบบนี้เลย
อ้าเจ้ากุ๊กกูครึ่งซีกนายไม่เห็นจะช่วยฉันเลยตอนที่ฉันไหลเอื่อยในทุ่งทีนี้ก็ถึงตานายโดนลงโทษแล้ว จากนั้นไฟก็เริ่มเดือดและลวกเจ้ากุ๊กกูครึ่งซีกมันเต้นหยองและกระโดดจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งของหม้อพยายามจะหลบจากความร้อนและร้องเสียงหลง
ไฟ ไฟ ได้โปรดอย่าลวกฉันแบบนี้สิ นายคงจินตนาการไม่ออกหรอกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน อ่า เจ้ากุ๊กกูครึ่งซีก นายไม่เห็นจะช่วยฉันเลย ตอนที่ฉันกำลังจะมอดในป่า ทีนี้ก็ถึงตานายโดนลงโทษแล้ว
ท้ายสุดแล้วเมื่อความเจ็บปวดเริ่มถาถมกุ๊กกูครึ่งซีกมั่นใจเลยว่ามันต้องตายพ่อครัวเปิดฝาหม้อขึ้นมาดูว่าน้ำซุปพร้อมเสิร์ฟพระราชาแล้วหรือยัง แต่เขาถึงกลับร้องออกมาด้วยความกลัว
ฮะ ดูนี่สิ ไก่นี่ไร้ประโยชน์เสียจริง มันมอดไหม้เป็นผงเลย ฉันส่งมันไปโต๊ะเสวยไม่ได้แน่
พ่อครัวเปิดหน้าต่างโยนเจ้ากุ๊กกูครึ่งซีกไปบนถนน แต่ลมก็ได้พยุงมันขึ้นมาและพามันหมุนวนไปบนอากาศอย่างรวดเร็วกุ๊กกูครึ่งซีกแทบหายใจไม่ได้
โอ้ ลม
และแล้วมันหายใจอย่างกระหืดกระหอบ
ถ้านายพาฉันไปแบบนี้ นายได้ฆ่าฉันแน่ ให้ฉันได้พักสักหน่อยทำไมงั้น
แต่มันเริ่มหมดลมหายใจเต็มทีจนพูดได้ไม่จบประโยค
โอ้เจ้ากุ๊กกูครึ่งซีก ตอนที่ฉันติดอยู่บนกิ่งไม้เก่าลัด นายไม่เห็นช่วยฉันเลย ที่นี้ถึงตานายโดนลงโทษแล้ว
ลมพากุ๊กกูครึ่งซีกข้ามไปยังหลังคาบ้านไปจนถึงโบสถ์ที่สูงที่สุดในเมือง มันปล่อยกุ๊กกูไว้ตรงนั้นผูกติดไว้กับยอดหลังคา นั่นแหละค่ะ เราถึงเรียกมันว่าไก่ครึ่งซีกมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าคุณได้เข้าไปในเมืองใหญ่และเดินผ่านถนนจนกระทั่งไปถึงโบสถ์ที่อยู่สูงที่สุดคุณก็จะเห็นไก่ครึ่งซีกอยู่บนยอดหลังคาโบสถ์พร้อมกับปีกข้างหนึ่งที่ห้อยลงมาและมองมาที่เมืองอย่างเศร้าสร้อยด้วยดวงตาเพียงข้างเดียว จบบริบูรณ์ ถ้าคุณสนุกกับนิทานของเราโปรดกดชอบและกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลอัปเดต อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ